บวมต่างกันไหม
ยืนนานปวดแต่เดินไปเดินไปไม่หยุดเนี่ยไม่เป็นไร
อ่ะยืนนานปวดเดินไม่ปวด
เออ
ก็อยู่ระยะ2 ต่อ 3เหมือนกันนะเนี่ย แคลเซียมกับไอวิตามินดีแนะนำให้ทานตลอดชีวิตเลย ข้างนี้ใช่ไหมที่ปวดมาก
ค่ะ
น้ำในข้อมันแห้งนะ ดูเซลล์อักเสบก็ กลางๆไม่เท่าไหร่แต่ข้อมันแห้งมากกว่า น่าเข้าระยะ3นะ น้ำในข้อแห้งสองข้างนะ ข้างนี้ดูหมอนกระดูกยังปลิ้นออกมามากกว่าแต่ข้างขวานี่ปวดทุกวันไหมครับคุณยาย
ก็ปวดทุกวัน
ปวดทุกวัน
ปวดไปเรื่อยๆปวดแล้วกินยาแล้วก็หยุดหาย
อย่าไปนั่งพับเพียบขัดสมาธิยอง
เออ
ต้องแก้ด้วยต้องแก้ตรงนี้
นั่นแหละ
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ